ใช้งานกับระบบ infoBoard TS แอป Work Schedule จะคอยแนะนำขั้นตอนให้กับพนักงานภาคสนาม ให้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งสัปดาห์ ภายในแอป วิศวกรของคุณจะเห็นว่างานต่อไปคืออะไร และตำแหน่งต่างๆ จะถูกเรียงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แอปจะบันทึกประวัติการทำงาน เพื่อคำนวณให้มั่นใจว่างานจะเสร็จทันเวลา และแสดงผลบนหน้าจอวางแผนของคุณ ตัวแอปจะแสดงผลล่าสุด และคอยอัปเดตให้คุณในทุกๆงานที่คุณสร้าง infoBoard Map สามารถคำนวณระยะและเวลาเดินทาง และแสดงเวลาเดินทางไว้หน้างาน เพื่อให้คุณมีเวลาเตรียมตัวเดินทางไปพบลูกค้าได้ถูกต้อง ฟังก์ชันการจัดการนัดหมายจะช่วยให้คุณวางแผนงานใหม่ รวมถึงคำนวณการเดินทาง และเลือกเวลานัดหมายให้เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณและลูกค้า ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น โดยระบบการวางแผนการเดินทางของ infoBoard ตรวจสอบผลดำเนินการในพื้นที่ของลูกค้าได้ผ่าน infoBoard Telematics โดยทางผู้ให้บริการจะจัดหายานพาหนะที่มี GPS ไว้คอยใช้ติดตามงาน ควบคุมการเริ่มและจบงานได้ผ่านการปิดและเปิดระบบ เพื่อความโปร่งใสในทุกวันของการทำงานกับ infoBoard วิศวกรของคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วย Working Schedule ของเรา เพื่อลดขั้นตอนงานที่ไม่จำเป็นขณะออกปฏิบัติงาน ในพื้นที่ทำงาน พนักงานสามารถอัปโหลดรูปภาพ จัดการไฟล์งาน ลงชื่อเอกสารต่างๆ และส่งต่อที่อยู่ของลูกค้า เพื่อทำการวางแผนและติดต่อลูกค้าได้โดยตรง เวลาทำงานในแอปจะถูกส่งต่อไปให้กับพนักงาน รวมทั้งเวลาที่ใช้ทำงานและเวลาพักงาน เวลาปฏิบัติงานจะถูกแสดงผลในกระดานวางแผนแบบสด เพื่อทำการจัดการเวลาทำงาน ข้อมูลการทำงานสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ พนักงานสามารถขอแจ้งลาหยุดผ่านระบบได้อย่างสะดวกสบาย ทีมงานที่จัดการด้านวันลาสามารถตอบกลับคำร้องของพนักงานได้ทันที ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน infoBoard Entrepreneur App ในฐานะผู้ประกอบการ คุณจะมีข้อมูลสำคัญพร้อมแสดงผลอยู่ตลอดเวลา ออกแบบการเติบโตของธุรกิจคุณ เพิ่มผลผลิต และส่งมอบงานได้อย่างตรงเวลา ด้วยระบบ TS ของ infoBoard คุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของงานและพนักงาน และทำให้ลูกค้าพึงพอใจ